สวัสดีค่ะ รายการค้าในวันนี้คือรายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะคะ ซึ่งเป็นรายการปรับปรุงนะคะ เป็นหัวข้อย่อยที่ สาม ให้ทำการปิดยอดภาษีซื้อและภาษีขาย โดยจะมีรายละเอียดดังนี้นะคะ คนปิดยอดภาษีซื้อภาษีขาย วงเล็บดูตัวเลขจากรายงานภาษีซื้อและภาษีขายนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โปรแกรมนะคะ รายงานภาษีซื้อและภาษีขายจะอยู่รายงานในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ เราจะไปที่รายงานภาษีขายเลือกเมนูรายงานภาษีขายรวมยื่นเพิ่มเติมนะคะ เข้ามาแล้วโปรแกรมจะแจ้งข้อมูลว่าจะเลือกพิมพ์ของข้อมูลของสาขา ก็คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ก็คือเป็นสำนักงานใหญ่ และถัดมาให้เราเลือกเลือกช่วงเดือนนะคะ ของวันที่ในใบกำกับภาษี ในที่นี้เราจะใส่เป็นเดือนหนึ่งนะคะถึง ศูนย์หนึ่ง นะคะ ถัดมาจะเป็นให้เลือกช่วงของ แวต นะคะ ในใบกำกับภาษี สำหรับประเภทของ แวต เราจะเลือกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า นะคะ เสร็จแล้วให้คลิกปุ่มโอเคค่ะโปรแกรมจะให้เลือกการพิมพ์เอกสาร เราจะพิมพ์ออกทางจอภาพนะคะ กดปุ่ม Print ค่ะตอนนี้โปรแกรมโปรแกรมแสดงยอดของภาษีขายแล้วนะคะ เอกสารทั้งหมดมี สี่ รายการนะคะ รายการแรกก็คือวันที่ ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง ของบริษัทนิรันดร์การค้า รายการที่สองคือวันที่ ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง ของบริษัท วี ที อาร์ Service จำกัด รายการที่สาม สิบสี่ศูนย์หนึ่ง ของบริษัทโมเลกุลจำกัด และรายการที่สี่ ยี่สิบศูนย์หนึ่ง ของบริษัทโมเลกุลนะคะ เราจะไปดูที่ด้านยอดขายนะคะในที่นี้ยอดขายของเราคือ แปดร้อยห้า บาทนะคะ ทำงานในส่วนของสำนักงานใหญ่ทั้งหมดนะคะ เมื่อเราตรวจสอบรายละเอียดเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ หรือ Escape เพื่อออกจากหน้าจอนี้นะคะ เราจะกลับมาที่รายงานภาษีขายอีกครั้งให้เรากดปุ่ม Cancel นะคะ เพื่อออกจากรายงานภาษีขาย ต่อไปเราจะพิมพ์รายงานภาษีซื้อนะคะ ให้ไปที่เมนูรายงานภาษีซื้อรวมยื่นเพิ่มเติมค่ะ สำหรับช่วงของสาขาเราจะเลือกเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ ถัดมาในช่วงวันที่เราจะเลือกเป็นวันที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าเก้า นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ดศูนย์หนึ่งห้าเก้า นะคะ คลิกปุ่มโอเคด้านล่างได้เลยค่ะ เราจะแสดงทางจอภาพนะคะ สำหรับรายการภาษีซื้อเราจะมีทั้งหมด หก รายการนะคะ ก็คือวันที่ เก้า เดือนหนึ่ง ของบริษัทวารีเคมีภัณฑ์ วันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง ของบริษัทรามคำแหงจำกัด วันที่ สิบแปด เดือนหนึ่ง บริษัทพรภพเคมีคอน วันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์หนึ่ง การประปานครหลวง วันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์หนึ่ง บริษัท ที โอ ที และวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์หนึ่ง การไฟฟ้านครหลวงนะคะ ถัดมาเราจะไปดูยอดนะคะของภาษีซื้อนะคะ ยอดของภาษีซื้อเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาทนะคะ จะเห็นว่าภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีการไปทำการขอภาษีในเดือนถัดไปนะคะ เราจะกดปุ่ม Escape เพื่อออกนะคะ และกดปุ่ม Cancel อีกครั้งค่ะ จะกลับมาที่หน้าเมนูหลักนะคะ จากนั้นเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิกปุ่ม Workflow คลิกที่ลงรายวันนะคะ เอกสารลงรายวัน การบันทึกรายการปรับปรุงนี้เราจะทำงานที่สมุดเล่มรหัส จี เจ นะคะ ก็คือสมุดรายวันทั่วไปกดเลือกค่ะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ เราจะทำการเพิ่มรายการใหม่ให้กดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เข้ามาแล้วจะทำการบันทึกรายการปรับปรุงในหัวข้อย่อยที่ สาม ของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ใส่วันที่เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง นะคะ ถัดลงมาที่ช่องรายละเอียดนะคะ เราจะใส่คำว่าปิดปิดภาษีซื้อ ภาษีขาย ศูนย์หนึ่งทับห้าเก้า ลงมาที่ชื่อบัญชีนะคะ พิมพ์ว่าภาษีขาย ถัดมาบรรทัดต่อไปนะคะ ให้พิมพ์ว่าลูกหนี้ค่ะ ลูกหนี้เราจะเลือกรหัสที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์สาม นะคะ ก็คือลูกหนี้กรมสรรพากรนะคะ กดเลือกค่ะ ถัดมาจะพิมพ์ว่าภาษีซื้อนะคะ ภาษีขายเราจะใส่ยอดในด้านเดบิตนะคะ ก็คือ แปดร้อยห้า บาท ภาษีซื้อเราจะใส่ในส่วนของช่องเครดิตนะคะ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาท ส่วนลูกหนี้กรมสรรพากรนะคะ เราจะใส่ช่องเดบิตนะคะ และกดปุ่ม เอฟ สอง เพื่อความสมดุลค่ะ จะเห็นว่าลูกหนี้กรมสรรพากรตัวเลขก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ สำหรับรายการปิดภาษีซื้อ ภาษีขายก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ กดปุ่ม Yes นะคะ โปรแกรมจะเคลียร์หน้าจอให้บันทึกรายการต่อไป แต่เราไม่ต้องการบันทึกแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ กดปุ่ม Yes นะคะ กลับมาที่หน้าจอของสมุดรายวันทั่วไปนะคะ เราไม่ต้องการทำรายการต่อแล้ว ให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ กดปุ่ม Cancel อีกครั้งนะคะ เป็นอันเสร็จ เป็นอันว่าเราเสร็จการบันทึกรายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม การตั้งค้างรับค้างจ่าย หัวข้อย่อยที่ สาม ก็คือการปิดภาษีซื้อภาษีขายเรียบร้อยแล้วนะคะ